Happy birthday
Happy birthday to you.
ตบเมื่อมันเลย
เอ๊ อ่าแล้วเราก็เป่ากันแล้วเราก็นั่ง
ก็
ค่ะเชิญเชิญนั่งเชิญนั่ง
ก่อนนะ
น่ารักมากเอก เอาใส่นี่ลูก
อ่าสอนนะ โยนโยนยังไม่มีมารยาทไม่อยู่
ไม่เป็นไรหรอกพ่อ
ก่อนก่อนตัดเค้กก็อ่าน
นี่คือตัวตนที่แท้จริงของเรา
ก่อนอ่านก่อนตัดเค้กอ่านก่อนนะ
เอ้า มันจริงใจกว่าที่มันเสแสร้งเนี่ย
กินกินกินกันไป Happy Birthday พ่อไก่มีแค่ปีละหนนะจ๊ะเจโส โอเคก็ดีนะมีความหมายไงก็ไม่รู้ก่อนอื่นก็ขอบคุณนะแต่ก่อนที่จะ พูดอะไรต่อไปผมขออนุญาตเวลานี้ก็ ขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อพ่อลือชัยนะครับก็เป็นทั้งน้องแล้วก็เพื่อนที่รักมาโดยตลอด
ถ่ายตัวเองที่พ่อลืม
คือ ก็รู้สึกเสียใจอะไรบางสิ่งบางอย่างแต่ว่าคิดว่าคุณพ่อลือคงจะเข้าใจชีวิตพ่อ แม้ว่าที่จะฉลองกันที่หัวไผ่ก็ตาม ก็ติดตามอยู่ ไม่ได้ไป แม้ว่าจะมีที่ดาราสมุทรก็
ก็ไม่ได้ไป
ก็รู้ก็สาวๆก็ไปกันเราก็รู้อิจฉานิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้ไป
ไอแดงก็ไง
แล้วก็วันที่สิบสามที่ผ่านมาที่สัตหีบนะก็
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปอีก แต่ตามภาษาเราเนี่ยว่ากูมันแย่มากจริงๆแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับก็คิดว่า
ไลน์ให้ด้วย
ก็ใจ เป็นหนึ่งเดียวกับคุณพ่อลือชัยตลอดแล้วก็ด้วยความรัก ในการนี้ก็ไม่ต้องพูดด้วยคำพูดอะถ้าพูดด้วยคำพูดก็หวานกว่านี้แต่ว่า
เฮ้ย
แต่คิดว่า คุณพ่อลือชัยคงจะรู้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย แทนที่พ่อจะต้องดูแลหรือว่าช่วยเหลือหรือว่า อะไรคุณพ่อลือชัยแต่กลับเป็นว่าคุณพ่อลือชัยต้องมาดูแล ช่วยเหลือแล้วก็คอย
support
support อยู่อะไรตลอดเวลาเนี่ยก็อันนี้เป็นความจริงไม่ได้ ไม่ได้อายที่จะพูดอย่างนี้ ไม่ว่าที่นี่หรือว่าที่ไหน ถ้ามีโอกาสก็พูดทุกครั้งแล้วมันก็เป็นความจริงนะ ไอ้ความเสมอต้นเสมอปลายแล้วก็ความรักที่คุณพ่อลือชัยมีให้กับพ่อนั้นมันก็มากมาย พ่อก็ไม่มีอะไร นะเวลาที่ฉลองคุณพ่อ ก็คิดว่าคุณพ่อลือชัยก็คงเข้าใจก็ คำอธิษฐานสวดภาวนาแล้วก็สวดด้วยความจริงใจแล้วก็สวด ก็คิดว่ามันก็เป็นสิ่งที่ล้ำค่าแล้วก็ทำได้ดีกว่าอะไรทั้งหมดก็ทำตรงนั้น กับอะไรที่ ทุ่มทุ่มเทแรงกายแรงใจที่อยู่ที่นู่น ทำได้ก็ทำ ก็คิดว่าสิ่งนี้ก็ อยากจะทำอะไรเป็นของขวัญสำหรับคุณพ่อลือชัยมากกว่าที่จะทำอย่างอื่นเพราะก็มีปัญญาขนาดนั้น อย่างอื่นๆก็ทำอะไรมากไม่ได้ ก็โอกาสนี้ก็ถือเป็นโอกาสหนึ่งที่ ให้กำลังใจแล้วก็ อวยพรแล้วก็ อะไรต่างๆให้คุณพ่อลือชัยได้มีความก้าวหน้า ในชีวิตของคุณพ่อนะครับก็ คิดว่า ไม่ตายซะก่อนก็ได้ฉลองยี่ห้าสิบปี อีกห้าสิบปีก็คิดว่าก็พยายามจะรักษาสุขภาพ แต่ถ้าเมื่อเวลานั้นก็อาจจะเป็นคนที่จัดงานให้คุณพ่อลือชัยก็ได้ อีกห้าสิบปี นะครับอีกห้าสิบปีพ่อก็ประมาณสักเจ็ดสิบแปดสิบคิดว่า พอสมควรนะ ไอ้เลยนั้นถ้าเวลานั้นก็ยังไม่สติปัญญาไม่ฟั่นเฟือนจนเกินไปหรือกำลังมีก็คิดว่าคงจะทำอะไรกันได้บ้าง นะครับก็ ถือวันนี้ขอบคุณคุณพ่อลือชัยอย่างจริงใจนะครับที่ ดูแลเอาใจใส่ นะมากกว่าพระสงฆ์คนอื่นๆก็ว่าได้ ก็ก็ขอบคุณอันนี้ก็ขอคุณพ่อได้มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตสงฆ์ของคุณพ่อนะครับ ที่สองก็ขอบคุณที่ทุกปี ที่เราได้มีโอกาสได้เจอกันนะครับคล้ายวันเกิด ก็อีกปีหนึ่งอายุก็มากขึ้น ก็กำลังจะคิดถึงการเกษียณตัวเองเหมือนกัน ก็จะเกษียณตอนที่มีกำลังเพื่อจะได้ ไปเที่ยวเลย ไม่ต้องทำมาหากินกันแล้ว นะก็ยังไงก็อายุก็มากขึ้นแต่ก็คิดว่าทุก ทุก ลมหายใจถ้ายังมี ก็จะทำงาน ที่ไหนไม่แปลกเรานั้นก็มีกันและกันแล้วก็รักกันตลอดไป นะขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ
Happy Birthday to you เวลามันเกิดอธิการเนี่ยเอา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 มีดใส่พานมาสาดดีๆ
แล้วย่อหน่อยย่อหน่อยเร็วย่อหน่อย
มามามาย่อกันสิ
ไปย่ออย่างนี้อาจารย์บอก
ผูกริบบิ้นด้วยนะ
เนี่ยเออ
ผูกเลยเนี่ยเนี่ย
เว
อาจารย์อาจารย์
เวลาที่วันเกิดอธิกงอธิการเนี่ย
เปล่ามีดมีดหล่นใส่หัวแม่โป้ง
มากันอย่างสะอาด เอามาใกล้ๆหน่อยนี้
เอาเอกส่งให้คุณพ่อ ตวัดมือด้วย
เอ อ
ส่งจับดีเอาเอาด้ามด้าม
เอก โอ้เอก
เอาด้ามอยู่นี้
เอกจะเอกจะมาฆ่าพ่ออย่างนะ
เอกหันหน่อย เอกหันด้ามเอาด้ามหันด้ามให้พ่อลูกเอาด้ามไปเลย
ไม่เป็นไรโอเค ออก ไอ้นี่เขาตัดกันในนี้ป่ะเนี่ย
อีดาบอีดาบอีดาบ
อีดาบ และไอ้ดาบอยู่ไหน
ไม่ใช่อีดาบไอ้ดาบ ไอ้ดาบอยู่ตรงนี้อีดาบ แข็งไหมพ่อ
อ้าวเอา
พอแล้ว
เอาเท่านี้ก่อนนะ
เอาเชื่อกัน
พอแค่นั้นก่อนพ่อ
เชื่อกัน
ฮะ
น้อยๆค่ะ
น้อยๆอ่ะเอาซ่อมมาหน่อยดิอ๋ออ๋อมีมีที่คีบเหรอ
เออ
ไอ้นี่มันคีบน้ำแข็งไม่ใช่เหรอ
เออ ประยุกต์ใช้ค่ะพ่อ
ไม่ได้พูดเล่น
ประยุกต์ใช้อ๋อไม่ใช่ค่ะที่ครีมแข็งเป็นอันนี้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถือให้หนูหน่อยดิ
อร่อย
เดี๋ยวถ่ายให้หนูที
เอาป้าหน่องหน่อยยืนอย่างงี้เอาเอากล้องพ่อมา
เอากล้องพ่อก่อน
มาแล้ว
อ่าเรียบร้อย
เมื่อกี้ติดลูกผม
ไอ้นี่โดน
แล้วยืนตรงด้วยนะยืน
ด้วย
เก็บจะไปเอาไป
พี่เล็ก
ขอบคุณค่ะ เอาไปค่ะ
ดูก็พอ
ยิงเข้าไป
แบกขาวแบกขาว
มีมีอะไร
ได้นะคะ
ใครเป็นคนซื้อใส่ซื้อ
ยิงเข้าไปก่อน อันนี้เขาเตี้ยเขาเตี้ยพี่สน
เอกซื้อเหรอ เอกซื้อเนี่ยคนขายไม่ขายหรอก
อันนี้เขาเตี้ยอันนี้เขาเตี้ย
ยิง หลบหลบหลบของบ้านเราบ้างแล้ว
นี่เสื้อ
เรื่องพี่หญิง
เหรอ
จะดีเหรอ
มีแค่นี้
พี่หญิงด้วย
ขอบคุณครับ
จะดีเหรอ
เอ้าอันนี้ล่ะ
เดี๋ยวเอาสองคันเลย
โอ้โหมีสองกล่องเลยอะ
หนึ่งสอง
ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าเดี๋ยวยิ้มหน่อยเล็กยิ้มหน่อยเออ
เนี่ย
เอ๊เสื้อส้มนี่ก็มายุ่งอะไรครับ